กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการตีฆ้องร้องข่าวนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เรามาดูข่าวสารกิจกรรมจากทางสำนักงานเขตบ้างดีกว่า
อ่ะ ใช่ค่ะต้องบอกว่าแต่ละสำนักงานเขตนะคะเขาไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวทำงานกันทุกชนิดเลยนะก็ว่าได้ต้องบอกว่าในเรื่องนี้ค่ะมาที่เขตแรกนะคะเขตลาดพร้าวเขามีการตรวจสอบพื้นที่นะมีประชาชนต้องบอกแบบนี้ก่อน
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ยังไง ค่ะ
ต้องบอกว่าอย่างไรก็ตามค่ะการที่เราพยายามช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับหน่วยงานราชการถือว่าดีมากๆนะคะแต่เราเองก็ต้องมีความชี้แจงให้ทุกคนได้รับทราบเช่นกันเพราะว่าที่เขตลาดพร้าวเขามีตาวิเศษเยอะนะไม่ธรรมดา
ใช่ อะ ๆเลยนะ
คือมีประชาชนหนึ่งท่านค่ะแจ้งเข้ามาที่สำนักงานเขตว่ามีร้านเอกชนอยู่หนึ่งร้านลุกล้ำทางเท้า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
คือเหมือนเราเนี่ยเป็นประชาชนใช้บริการพื้นที่ตรงนั้นเราก็มองว่าเอ๊ะคุณล้ำหรือเปล่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะนะฉันเดินไม่สะดวกฉันเดินไม่คล่องอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะช่วยกันดูแลในพื้นที่ของเราเองให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามค่ะทางเขตก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในทันทีนะคะโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทศกิจค่ะก็ได้เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าค่ะบริเวณถนนโชคชัยสี่มีร้านอะไหล่รถยนต์อยู่หนึ่งร้านนะคะเป็นร้านที่รับซ่อมรถยนต์ขออนุญาตบอกชื่อร้านแล้วกันค่ะ Indie Shop นะต้องบอกว่าที่ขออนุญาตบอกชื่อร้านเพราะว่าตรงนี้ค่ะภาพที่เราเห็นเหมือนจะมีการลุกล้ำแต่ปรากฏว่ามีการชี้แจงมาแล้วนะคะว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
อืม ค่ะ เออ มันเกินมาแล้วนะ อืม ค่ะ อา ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา อืม ค่ะ อ
ไม่ใช่เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะแต่อาจจะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลที่ทำให้คนที่อยู่ร่วมกับเราเนี่ยรู้สึกไม่มีความสุขนักอาทิเช่นการนำรถมาจอดอะไรแบบนี้แต่ว่าทางเขตเนี่ยยืนยันแล้วว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะไม่ใช่พื้นที่สาธารณะแต่อย่างใดดังนั้นการที่นำรถยนต์ที่เป็นซากรถเนี่ยนะคะจอดเอาไว้ตรงนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอาผิดได้แต่ทางเขตก็ไม่ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปพูดคุยละว่าเอออย่างไรก็ตามก็อยู่ร่วมกันก็ประนีประนอมกันนะอะไรแบบนี้
ืม ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม อา อะ ก็อยู่พื้นที่เดียวกันนะคะยังไงก็เรียกว่ามีมิตรจิตมิตรใจแล้วกัน
อ่ะ
เป็นเพื่อนบ้านกันเนาะอืม
อ่านะ นะคะร่วมด้วยช่วยกันคือคนที่เป็นตาวิเศษให้เราอ่ะวันหนึ่งก็อาจจะมาซื้ออะไรรถ
ใช่ อืม เออใครจะไปรู้นะเออ
ก็ได้นะ เออ
อะต่อเนื่องกันไปนะคะ
ขายดิบขายดีอีกว่ากันไป
อา ใช่ ต่อเนื่องกันไปนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ
<laughs> ค่ะ
จากทางด้านของสำนักงานเขตคลองสามวาค่ะ ช่วงเทศกาลแบบนี้ต้องมาทำกิจกรรมดีๆ ชวนกันมาล้างสุขาดีกว่า
อ่ะ เลิศมาก
เลิศไหม เป็นกิจกรรมที่ดีเป็นสุขา
เลิศเป็นสุขาที่ไหนคะที่วัดที่สถานที่ราชการ
เป็นสุขาที่
ต้องบอกว่าต้องติดตามนะ
จะเป็นที่สาธารณะค่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูที่สำนักงานเขตคลองสามวาใช่เป็นเรื่องของจิตอาสาเลยจริงๆนะคะก็คือที่เขตคลองสามวานะคะมีการเชิญชวนค่ะให้ไปล้างสุขาพร้อมกันรับวันสงกรานต์ค่ะโดยทางด้านของผู้อำนวยการเขตคลองสามวานะคะคุณหัสดินปิ่นประชาสรรค์ก็มอบหมายเลยให้ฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลนะคะลงพื้นที่ไปรณรงค์ค่ะเชิญชวนสนับสนุนให้ผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของกิจการดูแลศาสนสถานต่างๆให้ความร่วมมือกันในการทำความสะอาดสุขาสาธารณะในแหล่งท่องเที่ยวอย่างที่บอกว่าใช่ที่วัดก็มีเป็นสถานบริการน้ำมันก็มีนะคะอย่างที่บอกว่าหลายๆผู้ประกอบการต่างๆช่วงนี้สงกรานต์คนมาใช้สุขากันเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดด้วยทั้งนี้ก็เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรค่ะตามโครงการล้างสุขาพร้อมกันรับวันสงกรานต์นอกจากนี้ยังเพื่อสุขอนามัยที่ดีด้วยแล้วก็สร้างความพึงพอใจสร้างความประทับใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่นั้นๆแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยต่างหาก
อ๋อ เขาบอกว่าจิตอาสามากๆค่ะ อืม ค่ะ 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 อ่านี่วัดนะอันนี้วัด ค่ะ อืม ค่ะ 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 หลายคนมองว่าโครงการนี้เล็กๆหรือเปล่าจิ๊บๆหรือเปล่าแต่จะบอกว่า
อืม อืมจิ๊บจิ๊บ ค่ะ
วัดใดห้องน้ำสะอาด
ใช่
ประชาชนจะเดินทางเข้าไปทำบุญเยอะ
ถูกต้อง
นะสถานบริการน้ำมันหรือห้องอาหารร้านอาหารไหนสุขาสะอาดคนไปเพียบ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะจริงๆแล้วเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา
ใช่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายแล้วก็กิจกรรมดีๆนะคะในการที่จะตอบสนองนโยบายกรุงเทพมหานครของเราเป็นมหานครที่มีสุขภาวะที่ยั่งยืนด้วย
นะคะ ใช่ค่ะ ที่สำคัญท่านผู้ประกอบการเองนั่นแหละค่ะที่จะมีลูกค้าล้นหลามเลยทีเดียว
ค่ะ อืม
นะคะะต่อเนื่องกันไปที่เขตบางเขนกันบ้างค่ะในช่วงนี้นะคะแม้จะมีฝนโปรยปลายลงมาแต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่กรุงเทพมหานครยังให้ความสำคัญนะคะนั่นก็คือในเรื่องของเพลิงไหม้นะแล้วก็เพลิงไหม้ในพื้นที่สาธารณะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กรุงเทพมหานครเน้นย้ำมากๆนะคะล่าสุดค่ะทางเขตบางเขนได้มีการจัดทำแนวกันไฟขึ้นค่ะเพราะว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทศกิจร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะค่ะของเขตบางเขนนะคะได้มีการดำเนินการจัดทำแนวกันไฟที่บริเวณหมู่บ้านนันทวันถนนสุขาภิบาลห้าแขวงท่าแร้งเขตบางเขนนะคะเพื่อป้องกันในเรื่องของไฟไหม้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าช่วงนี้เราโชคดีที่มีฝนโปรยปลายลงมาแต่เมื่อไหร่ก็ตามความร้อนและความแห้งแล้งกลับมาเยือนซึ่งไม่นานนี้แน่นอนเพราะว่าทุกคนบ่นกันเหลือเกินว่าปลายเดือนเมษายนนี้พระอาทิตย์จะตั้งฉาก
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืมจะเป็นวันที่ร้อนที่สุด
คน ร้อนระอุที่สุดนะสี่สิบสอง
ค่ะ
องศาถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ย
ค่ะ
ได้พบเจอกันแน่นอน
นั่นน่ะสิเขาบอกว่าช่วงนี้สภาพอากาศโลกก็เปลี่ยนแปลงนะพี่มะปรางเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลสุขภาพบางคนอากาศร้อนมากๆเป็น
ไม่หลอกไม่หลอก ใช่ อืม
heat stroke เป็นลมแดดได้อืม
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องร่วมกันช่วยกันดูแลนะคะ
ค่ะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างที่บอกร้อนแล้วตอนนี้เรายังเจอพายุฝนฟ้าคะนองด้วยหลายพื้นที่ช่วงที่ผ่านมาก็เกิดน้ำท่วมขังนะคะซึ่งทางด้านกรุงเทพมหานครเองของเราก็มีการดูแลเรื่องของการระบายน้ำด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่เขตหลักสี่นะคะเขามีการดำเนินการในการขุดลอกท่อระบายน้ำค่ะเพราะว่าพี่น้องประชาชนบางคนเนี่ยเอาขยะไปทิ้งตามท่อระบายน้ำมันระบายไม่ทันนะ
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม นั่นแหละอยากจะตีมือไหม เอาเอาเป็นว่า
ตักตีมือเลย ต้องตี
<laughs> วันนี้ทิ้งขยะไปกี่ชิ้นแล้วน้อง
อุ๊ยยังไม่ได้ทิ้งเลยสักชิ้นค่ะพี่มะปราง
ตอย <laughs> จริงๆแล้วบางทีอาจจะเป็นการเผลอเลอประเภทแบบว่าหล่นลงมาจากรถของเราเนี่ยหนึ่งชิ้นกระดาษทิชชู่ถุงพลาสติกเนี่ยนะคะเล็กๆน้อยๆแบบนี้ลองคิดดูสิคะคนกรุงเทพมหานครอยู่กันเท่าไหร่
อืม ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม
เพียงหนึ่งชิ้นต่อคน
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องร่วมมือกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมของทางเขตหลักสี่นะคะ
อ่า ค่ะ
โดยทางด้านของรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ คุณจุมพลสำเภาพล ก็ลงไปพื้นที่พร้อมด้วยคุณสัญญาจันทรัตน์นะคะ เลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และก็คุณณรงค์จงจำฟ้า
ค่ะ
ผู้อำนวยการเขตหลักสี่นะคะ ก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการดำเนินการในการขุดลอกท่อระบายน้ำที่บริเวณซอยแจ้งวัฒนะ
อืม
สิบสี่ นะคะ พร้อมทั้งมีการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้วย
ค่ะ
โดยเขตหลักสี่เองก็ดำเนินการในการขุดลอกท่อระบายน้ำเพื่อจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง
อืม
แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ค่ะ
อย่างที่เห็นก็ขมักเขม้นช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่แต่อย่างที่บอกว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ละแวกทุกชุมชนเนี่ยก็ต้องร่วมมือช่วยกันด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ นะคะก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ที่สำคัญแยกขยะ แยกขยะมูลฝอยก่อนเนาะ
ก่อนทิ้ง
มันจะช่วยทำให้การทำงานเราง่ายขึ้น
อา แล้วบางครั้งเวลาการรอกท่ออะไรแบบนี้นะคะแหมหลากหลายเรื่องราวที่เจอ
ค่ะ อืม ใช่
คือทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะในท่อนะคะก็อย่างไรก็ตามก็อยากให้ทุกคนน่ะช่วยกันดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเราเมืองฟ้าอมรแห่งนี้นะคะเราอาจจะพึ่งพิงกรุงเทพมหานครได้แต่เราต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะคะสำคัญมากๆค่ะอ่ะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวพี่ๆฮีโร่ของเราค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
น้องเหลือมมาอีกแล้ว
เอามาอีกแล้วเหรอคะ โอ้
ฝนตกนะมากับฝนหรือเปล่านะไปชมภาพกัน
มาพร้อมกันอืม ค่ะ
น้องเหลือมตัวนี้ค่ะความยาวประมาณสองเมตรด้วยกันนะคะมีประชาชนร้องขอมาว่าแหมพี่ๆฮีโร่จ๋ามาช่วยหน่อยนะเพราะว่าน้องเนี่ยมาเยี่ยมที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดทับสิบค่ะที่ซอยจันทร์สี่สิบสามถนนจันทร์เขตบางคอแหลมกรุงเทพนะคะดูภาพน้องสิ
อืม อืม ค่ะ โอ้
เหมือนประหนึ่งอยู่ที่แบบห้องครัวไหม
อืม เหมือนจะเป็นห้องครัวภายในบ้านค่ะ
เออน้องต้องมาขอกินอะไรสักอย่างอะ
มี เออ ใช่ไง เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก
ฝนตกเขาก็จะหนีน้ำมานะคะต้องระมัดระวังกันด้วยก็ดูแลบ้านเรือนของเราให้สะอาดสะอ้านนะคะ
น้องอาจจะต้องมาอืมใช่ ค่ะ อืม ก็เรียกว่าถ้าเจอก็กริ้งกร้างมาหาพี่ฮีโร่ได้เลยใช่ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้า
แต่ว่านอกจากน้องเหลือมแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งเป็น
น้องอะไรคะ
น้องตัวเงินตัวทองค่ะพี่มะปราง อันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกัน
บ้านเลขที่อะไรคะ
อ๋อ จะจดเลยใช่ไหมคะ บ้านเลขที่อะไร
<laughs>
ไปกันที่สถานีดับเพลิงปากคลองสานนะคะ
อ่า
เขาไปจับตัวเงินตัวทองกัน โดยเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงปากคลองสานก็ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ
ที่กลิ้งกลางเข้ามาบอกว่ามีตัวเงินตัวทองความยาวประมาณหนึ่งเมตรด้วยกัน ก็สายด่วน หนึ่งเก้าเก้า โทรเข้ามาเลยนะคะ อันนี้ที่บ้านเลขที่พี่มะปรางอยากรู้ บ้านเลขที่สามหกสามนะคะอ่า
รีบจดเลยค่ะ เลขสวยนะ
ที่ท่าดินแดง สิบหก ถนนท่าดินแดงที่แขวงคลองสานนี่เองค่ะ
อ่านะคะอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็จะจับน้องไปแล้วก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะไม่ได้ไปทำร้ายแต่อย่างใดอ่ะพี่ๆเขาทำได้ทุกอย่างจริงๆแล้วก็ต่อเนื่องกันมาที่น้องตัวเงินตัวทอง
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อีกแล้วเหรอ
น้องก็มาอีกหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะที่บริเวณซอยพงเพชรนิเวศถนนประชาชื่นแขวงจตุจักรกรุงเทพนี่เองนะคะที่บ้านเลขที่สองร้อยเจ็ดสิบสามทับสี่สิบ
อืม ค่ะ
ค่ะแหมน่าจะเป็นแบบว่าเห็นแต่ขาเห็นไหม
อืม เออ
กลางอยู่เบิ่มเลย
นะ
ไม่ธรรมดา
อืม ช่วงนี้มันก็เยอะจริงๆนะอืม
เกือบสองเมตรอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วย
อ่ะ
อะ นอกจากตัวเงินตัวทองแล้วไปช่วยเหลือน้องแมวกันบ้างดีกว่า น้องแมวนี่เราก็เจอบ่อยเมี้ยวๆเนี่ยนะคะ
แมวเหมียว
เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงสวนมะลินะคะ
ค่ะ
ก็เข้าไปช่วยเหลือน้องแมว น้องแมวเนี่ยตกลงไป้ในท่อระบายน้ำพี่มะปราง
โอ
โอ้โห น่าสงสาร
ตายแล้วตัวน้อยเดียว
มีพี่น้องประชาชนใช่โทรไปร้องขอนะคะ โทรเข้ามาหนึ่งเก้าเก้า
โอ้
บอกเราว่ามีแมวเนี่ยตกในท่อระบายน้ำอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสี่เก้าทับสอง ที่ซอยวัดปทุมคงคานะคะ
ค่ะ
ถนนทรงวาด เขตสัมพันธวงศ์ ก็มีผู้แจ้งเนี่ยรับไปดูแลแล้วพอช่วยเหลือน้องแมว
อืม นะคะ
โอ้โหตัวเล็กมาก
ต้องขอขอบพระคุณแล้วกันค่ะทั้งพี่ๆทางพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ทางผู้ใจบุญนะที่รับไปดูแลเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาดูแลตัวเองได้ไม่ดีพอหรอกเขายังเป็นลูกน้อยอยู่นะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะในช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าใครที่อยากจะไปเที่ยวสงกรานต์แล้ว
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
ต้องไป
ต้องไป
ต้องไปนะแล้วก็ต้องเดินวิ่งด้วย
อืม โอ้ เพื่อออกกำลังกายสุขภาพที่ดี
อ่ะนะเป็นอย่างไรเดี๋ยวครู่เดียวค่ะเราจะมาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการเขตบางแคกันค่ะ
ค่ะ